อืมซ้ายกึ่งปากกึ่งจมูก ยัดไส้ปากเข้าไปเต็มเต็ม ศอกก็ซอกคอเก๋าเอาอยู่ สนับสนุนโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ไปดูยอดมวยเป็นรองคู่เอกครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์เกงสีแดงซ้ายมือนี่เพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับนักชกจากบุรีรัมย์ตอนนั้นอายุ ยี่สิบสาม ปีพบกับยอดอีทีปตททองทวีจากร้อยเอ็ดอายุน้อยกว่า สาม ปีครับอายุ ยี่สิบ ปัจจุบันยังชกอยู่ครับเป็นทหารด้วยสิบโทครับตอนนี้ยอดอีทีโอ้ยเสียบลูกนี้เป็นมวยขวากับมวยขวาด้วยกันทั้งคู่อดีตแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ช่องเจ็ดครับกางเกงสีแดงเพชรดำความเก๋าครับนี่แหละครับจะอยู่ที่เขาอายุ ยี่สิบสามโอ้ยแต่ว่าสู้จริงๆยอดอีทีวันนั้นครับได้ตัวใหญ่เข้ามาจับแล้วก็กระแทกเป็นมวยเข่าในอาชีพเป็นมวยในเหนียวแน่นจริงๆยอดอีทีเพชรดำเพชรดำนี่ถอยหลังไม่เป็นครับเดินใส่อย่างเดียวใครมาอย่างไรเขาก็ใส่อย่างนั้นคุณมีแข้งผมก็มีแข้งคุณเล่นในผมก็เล่นในนี่ครับความเก่าของเขาเก๋าอย่างไรอือหือจะตีแลกในครับกระชากโอ้ยเนี่ยแหละครับโอ้ยแม่จับคอกระชากลงเลยครับอาจารย์สมคิดอย่าลืมญาติเป็นกรรมการบนเวทีวันนั้นเอามาเดินเข้าไปหาทีบโอ้ยถีบยอดหน้าเลยครับแล้วก็สับศอกใส่เพชรดำต่อยโอ้ขยับขยับขยับได้ไงขยับจะใช้ออกอาวุธ อัปคัดนะขณะที่ยอดอีทีนี่ตั้งรับจะหาจังหวะสวนแม่มั่นใจเต็มที่เลยครับ สามยกผ่านไปดูชาเดนแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีหมัดลูกนี้โอ้โหหน้าหงายครับทั้งปากทั้งจมูกเลยงัดศอกใส่เข้าไปเต็มคากลับมาชมกันต่อครับสามยกผ่านดูนี่ครับว่าความหนักความใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เมื่อเจ็ดปีที่แล้วครับเพชรดำอดีตแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์มวยไทยเจ็ดสีขณะที่ยอดอีทีอายุน้อยกว่าสามปีดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมาในขณะนั้นปัจจุบันยังชกอยู่ครับเป็นทหารด้วยโอ้ยแม่หมัดชุดครับมาเป็นชุดอืมมาใส่กันไปยอดอีทีโอ้โหหัวมุดเชือกเลยครับอาจารย์สมคิดอย่าลืมญาติดึงออกมาดึงเข้ามาดูการขวางดูกันเออลูกนี้เล็บอาจารย์สมคิดดึงออกมาครับแล้วก็เตือนเล็กน้อยเพชรดำบอกว่าน้องเอ้ยอย่าซ้ำอย่าเติมจับแล้วก็ต่อยลำตัวแม่การจับแล้วก็ต่อยออกอาวุธนี่เพชรดำแกทำได้สวยหลายลูกครับวันนั้นเมื่อเจ็ดปีที่แล้วดูการล็อกในแล้วก็ตีโอ้โหจะจะจะกระโดดตีบินตีเลยครับเพชรดำหมุนหมุนหมุนนี่ยกที่สี่หมุนแล้วก็ตีจังหวะหมุนแล้วก็ตีได้ด้วยเอามาหักกดแล้วก็ตี โอ้โหได้เสียงเชียร์เลยครับจังหวะนี้จับแล้วก็ออกอาวุธนี่ทำได้สวยเพชรดำจับแล้วก็เตะอีกแล้ว ยอมครับยอมเจ็บเล็กน้อยแล้วก็สวนหนักๆเสียวสวนเต็มปากเต็มคำ อัปคัตแม่กะสอยใสสอยดาวเลยครับเอามาขยับเดินครับยอดอีทีเดินต้องเดินแล้วลูกพี่บอกว่าเดินอีกหน่อยเดินเดินต้องออกอาวุธให้ได้โอ้ยอดอีทีกันแล้วครับ จับขวางกันแล้ว จะเข้ามาตี มวยเข่าในเหนียวแน่นอย่างยอดอีทีตามอะไรไม่ได้โบกเลยครับสุดท้ายแล้วหมดยกครับอ่ะอาจารย์สมคิดอย่าลืมญาติชูมือให้กับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสวยงามมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีครับจังหวะนี้โดนครับมาหลังคอเลยครับแล้วก็ปากเข้าไปลูกนี้ติดแขนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ